ฮิตาชิ สี่ห้าสองศูนย์ นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้นะครับแอดตื่นเช้าเหมือนเดิมนะครับ มาอยู่ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ด้านหลังของแอดนะครับก็เป็นเจ้า เจ เอ็น อาร์ นะครับ รถจักรนะครับ ใช้สำหรับเป็นขบวนบรรทุกหินนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ความเร็ว เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ แพ้ปู่ จี เค แค่ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับหัวรถจักร เจ เอ็น อาร์ นะครับ คันนี้เป็นรุ่น ดี ดี ห้าหนึ่ง นะครับ number หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด นะครับ ก็เมืองไทยก็มีหลายคันนะครับ บางคนถามแอดว่า number หนึ่งหนึ่งสี่สอง อยู่ไหน ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ แล้วก็ที่จอดคู่อยู่นะครับ บี อาร์ ศูนย์สอง นะครับ ตัวนั้นเป็นตัวปั้นหินนะครับ ปั้นหินแต่งหินแต่งลายทางนะครับ บี อาร์ ศูนย์สอง เค เอส ที สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จอดคู่กันนะครับ แต่แอดจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมขบวนด่วนที่ แปดสิบหก ครับ ไปรับชมกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาแล้วนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ วันนี้ตอนเข้าสถานีคูบัวนะครับ ล่าช้า สี่สิบแปด นาทีนะครับ ตอนนี้กำลังจะผ่านชุมทางหนองปลาดุกแห่งนี้นะครับวันนี้ทำขบวนโดยฮิตาชินะครับ มีไฟเลนด้านบนด้วยนะครับ ฮิตาชิ สี่ห้าสองศูนย์ นะครับ วันนี้ทำขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ นครศรีธรรมราช ปลายทางบางบำหรุนะครับ ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ฮิตาชิ สี่ห้าสองศูนย์ นะครับวันนี้ทำขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ นครศรีธรรมราช ปลายทางบางบำหรุนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับด่วนที่ แปดสิบหก นะครับตอนนี้ตอนโครงการทางคู่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็หนองปลาดุกนี่ขบวนรถด่วนขบวนรถเร็วไม่จอดนะครับ ไม่แน่อนาคตอาจจะจอดก็ได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หากถ้าชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับแอดเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณนะครับ